고용허가제 한국어 능력시험에 응시코자 하는 모든 참가자에게 좋은 결과가 있으시길 기대합니다.
เขาพูดว่าอะไรเนี่ยสำคัญตรงนี้ก็คือเหมือนจะง่ายนะฮะแต่ก็ไม่ได้ง่าย แต่มันก็ไม่ได้ยาก นะฮะมันก็ไม่ได้ยากถ้าจะว่ายากไหมมันก็ไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นต้องลองฝึกฟังดูนะครับโดยเป็นประโยค นะครับอันนี้ไม่รู้ว่ามีตัวอย่างหรือเปล่านะไม่มีตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ผมก็จะให้ฟังสักสามข้อ สักสามข้อก็พอเพราะว่า ถ้าทันก็จะสี่ข้อนะครับ คุณจะได้ฟังเป็นประโยคเนี่ยสำคัญเลยนะครับเพราะว่าการเชื่อมโยงประโยคการเว้นวรรคการใช้คำลงท้ายอะไรต่างๆการเชื่อมประโยคการอ่านลากเสียงทุกอย่างนะครับคุณจะได้รู้ว่าเอ๊ะเขียนแบบนี้ทำไมอ่านอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับคุณจะได้รู้นะครับคำเนี้ยนะครับอย่างเช่นคำนี้นะ กดถ้าอ่านตรงๆนะครับคือกด e ใช่ไหมครับแต่เวลาอ่านอ่านจริงๆอ่านว่ากดฉีนะครับกดฉีนะครับมันจะลากเสียงนะครับเพราะฉะนั้นต้องลองฟังดีๆนะฮะหลายๆคำ นะครับเดี๋ยวเราไปลองฟังกันดีกว่านะครับในบทสนทนาข้อสอบอีกแนวนี้นะครับแนวเป็นประโยคนะครับ
팔십일 번 문제입니다. 일 번. 시간을 아끼세요. 이 번. 가방을 맡기세요. 삼 번. 끈으로 묶으세요. 사 번. 냄새를 맡으세요.
อ่ะเดี๋ยว นะครับได้ฟังแบบนี้ทุกคนจะงงอ้าว แล้วเขาไม่แปลเหรอนะครับข้อสอบฟังแบบนี้นะครับเขาเอ่อถ้าเป็นประโยคแบบนี้เขาจะไม่ได้แปล นะครับเพราะว่าคล้ายๆกับว่าคุณได้ยินคำไหน เพราะในโจทย์จริงๆอ่ะเขาคุณจะได้ยินแค่ประโยคเดียวในสี่ช้อยเนี่ยคุณได้ยินแค่ประโยคเดียวประโยคนั้นคือช้อยไหนคุณก็จะได้เลือก เท่านั้นเองไม่ต้องแปลนะฮะอันนี้อันนี้เข้าใจนะแต่บางคนก็ยังมีคำถามนะครับมีประโยคคำถามมาแล้วจะต้องมาแปลคำตอบเพื่อจะตอบอันนั้นก็อีกแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแบบนี้จะเป็นแบบที่ว่า คุณได้ยินคำไหนในในช้อยนั้นคุณจะต้องเลือกเพราะฉะนั้นต้องดูดีๆนะครับนี่เป็นอีกแนวหนึ่งนะครับของการฟังนะครับเดี๋ยวต่อเนื่องเลย
팔십이 번 문제입니다. 일 번. 같이 갔어요. 이 번. 꽃이 없어요. 삼 번. 가치가 없어요. 사 번. 기차가 왔어요.
팔십삼 번 문제입니다. 일 번 빌려주세요. 이 번 그려주세요. 삼 번 가르쳐 주세요. 사 번 기다려 주세요.
นะครับ ได้ยินใช่ไหมครับ เนี่ยสังเกตคำนี้นะครับ มันถ้าเกิดว่าเอาเฉพาะคำนี้ตัวเดียวนะครับ ดีอื่นแล้วก็สระยอเนี่ยจะอ่านว่าระยอระยอนะครับ แต่ว่าภาษาเขาไม่มีกึ่งเสียงนะครับ มันต้องอ่านรวบไปเลยเป็นรอรยอรอนะครับ ผมก็ไม่อาจออกเสียงไงแต่ดัดจริตที่สุดแล้วนะครับได้เท่านี้นะครับอ่าคีดารยออย่างเงี้ยนะครับคือยอนะครับเพียยอนะครับ มันก็คงจะแบบอออะไรเงี้ย เพราะอันนี้มันลากเสียงมาอยู่แล้วนะครับ มันก็คู่กัน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ก็พยายามถ้าจับคำใดคำหนึ่งไม่ได้ มันต้องมีคำที่แบบเราจับได้ในประโยคนั้น อันนี้เทคนิคการจำไม่ง่ายเลย ผมบอกพยายามจับตัวแรกนะครับ บอกข้อไหนตัวไหนมาประโยคแรกเลย อักษรในอักษรแรกตัวหนึ่ง แล้วตามด้วยสระ แล้วตามด้วยสะกดคำแรกคำเดียวอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยอ่าคิมชีเหมือนกันนะฮะคิมชีมีคิมชีรื่นคิมชีกาโอเคลื่นกับกาโอเคเนี่ยเหมือนกันเริ่มเหมือนกันละมาดูว่าคำหลังนะครับคำหลังเราจะจับคำไหนได้มาดึนนะครับมอดออฟซอยมัดออฟซอยนะครับอันนี้มอกอยนะครับมัดอิซอยนะครับมันมีคำที่แปลกแบบนี้เพราะฉะนั้นคุณจะจับคำแรกคำแรกไม่ใช่ว่าประโยคนี้ประโยคเดียวนะครับคำแรกของตัวหลังด้วยนะครับคุณก็ต้องดูว่าให้มันให้มันให้มันสอดคล้องกันนะครับกับเสียงที่คุณได้ยินรออีกข้อนึงนะครับ
팔십사 번 문제입니다. 일 번 김치를 만들어요. 이 번 김치를 먹었어요. 삼 번 김치가 맛 없어요. 사 번 김치가 맛있어요.
นะครับนั่นก็คือเสียงที่คุณได้ยินนะครับอ่าอันนี้อย่างที่บอกไม่ต้องแปลนะครับคุณได้ยินนี่นี่อีกแนวหนึ่งนะครับอย่างที่บอกว่าคุณได้ยินคำไหนคุณก็สามารถที่จะตอบตอบได้เลยนะครับอีกช้อยหนึ่งแต่อย่าเพิ่งงงนะอย่าเพิ่งปักใจเชื่อเพราะบางอันมาอาจจะแบบไม่ได้เรียงแบบนี้อ่ะบางอันเขาอาจจะเกินมาเป็นประโยคคำถามแล้วก็หยุดกึกแค่นั้นเสร็จแล้วตายแล้วยังลืมฟังประโยคคำถามแล้วเราจะตอบยังไงนั่นก็คืออีกแนวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคง่ายๆอย่างที่บอกเทคนิคแนวเนี้ยก็ต้องดูเรื่องของอักษรขึ้นต้น ถ้าบางคนจับขึ้นต้นไม่ทันแต่จับลงท้ายก็ค่อนข้างจะยากเพราะลงอะไรเหมือนเหมือนกันเกือบทั้งหมดนะครับ ก็พยายาม ถ้าไม่ได้จริงๆ อักษรสามตัวมันต้องออกสามพยางค์ใช่ ส่วนตัวจริงๆนะใช้ verb to เดานะฮะเออลองดูมันจะต้องได้สักอักขระหนึ่งนะฮะอันนี้เป็น เป็นแนวข้อสอบอีกแนวหนึ่งนะครับที่อยากจะฝากไว้ เพราะว่าคุณจะได้ยินจริงๆอ่ะแค่ สองครั้งแต่เสียงเดียวในข้อใดข้อหนึ่งเท่านั้นเอง นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับเพราะว่าทุกคนก็จะได้รู้กันอีกแนวหนึ่งไว้จะเจอกันคลิปต่อไปครับเป็นอีกแนวใหม่สวัสดีครับ